ฮือฮาเด็กสมบูรณ์เปลี่ยนโลโก้ใหม่เป็นฝาแฝดหน้าคุ้น ฮือฮาสุดๆในกลุ่มผู้บริโภคเมื่อทางเพจดังได้โพสต์รูปขวดซีอิ๊วขาวเด็กสมบูรณ์แต่ตกใจที่มีบางอย่างเปลี่ยนไปเหมือนกับทางเด็กสมบูรณ์เปลี่ยนโลโก้ใหม่จากรูปการ์ตูนเด็กผู้ชายกอดขวดซีอิ๊วเป็นเด็กชายฝาแฝดคู่หนึ่งก่อนจะมีคนเข้ามาเฉลยว่าฝาแฝดคู่นี้คือใครในตอนแรกทางเพจโพสต์รูปขวดซีอิ๊วตาเด็กสมบูรณ์เปลี่ยนฉลากใหม่นึกว่าของก๊อปถามแบบไม่รู้เลยนะเด็กสองคนนี้ใครก่อนที่เรื่องเด็กสมบูรณ์เปลี่ยนฉลากมีชาวเน็ตเข้ามาให้คำตอบจนกระจ่างว่าเด็กแฝดบนโลโก้เด็กสมบูรณ์คือพี่ทีพี่พีลูกชายบีมกวีนั่นเองงานนี้ทำเอาแม่แม่ออนไลน์ฮือฮากันสุดๆเพราะพี่ทีพี่พีมีแฟนคลับจำนวนมากจากการติดตามของช่องพ่อบีมแม่ออยและยังมีช่อง YouTube เผยความน่ารักของฝาแฝดทั้งสองคนชาวเน็ตเม้นกันสนั่นเช่นยอดขายพุ่งสูงขึ้นแน่นอนน้องทีน้องพีลูกพ่อบีมแม่ออยค่ะน้องพีน้องทีลูกพี่บีม ดี ทู บี โอ้ยเอ็นดูพี่ทีน้องพีเป็นตาเด็กสมบูรณ์แล้วต้องไปซื้อมาตุนไว้แล้วแหละน้องเป็นลูกระดับตำนานบอยแบนด์เมืองไทยบีม ดี ทู บี เลยนะซึ่งการเปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนฉลากของเด็กสมบูรณ์นี้เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีด้วยกันทำให้หลายๆคนฮือฮาหนักมากขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ